แม่ต้องขอขอบคุณน้องๆช่อง Mefong Channel นะครับที่ช่วยกันดูคลิปแล้วก็ ส่งให้ยอดวิวของการแจก truemoney wallet คลิปที่แล้วถึง หนึ่งพัน วิวอย่างรวดเร็วเลยนะก็คือเมื่อวานน่ะคลิปเมื่อวานเนี้ยถึง หนึ่งพัน นะครับผมวันนี้ก็แจกต่อได้เลยถ้าเกิดเป็นแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ก็จะทำให้พี่สามารถแจก truemoney wallet ได้ในทุกๆวันนะครับผมแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะฮะน้องๆที่ดูคลิปของพี่จบด้วยแล้วกันนะครับผมนอกจากจะมาร่วมกิจกรรมทันบ้างไม่ทันบ้างแต่ก็ดูคลิปจบเนี่ยต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับอ่ะมาในส่วนของการแจก truemoney wallet ในวันนี้นะครับน้องๆคืออ่าพี่จะแจกในรูปแบบเดิมนะครับส่วนใครที่เป็นสมาชิกใหม่ยังไม่เคยเจอกันเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับผมก็อย่าเพิ่งกอคลิปนะครับน้องๆเดี๋ยวจะไม่เข้าใจนะครับผมมาโอเคฮะเดี๋ยวไปอย่างช้าๆนะเพราะว่ามีน้องคนนึงบอกว่าไม่เข้าใจนะครับผมเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตทำแบบละเอียดละเอียดหน่อยแล้วกัน คือเริ่มแรกนะครับให้น้องๆเนี่ยเข้าไปที่ ไลน์ ของน้องเองนะครับอ่ะ ไลน์ แอปพลิเคชันของน้องเองนะฮะ อ่าเราเข้ามาที่ ไลน์ นะครับเพื่อที่จะเพิ่มเพื่อนกับของ Mefong Channel นะครับผมอ่ะกดไปที่เพิ่มเพื่อนนะครับ แล้วก็กดไปที่คำว่าค้นหา เสร็จแล้วนะครับพอเจอตรง ไอ ดี ไลน์ เนี่ยให้น้องๆ add ไอ ดี ไลน์ ของ Mefong Channel ไปนะครับก็คือช่องของพี่นี่เองนะฮะ อ่ะ ไอ ดี ไลน์ คือ แอท หกสี่แปด นะครับ ยู เอ็น ดับเบิลยู เอ็ม บี ครับ แล้วก็กดค้นหา อ่าน้องจะเจอกับช่อง Mefong Channel แบบนี้นะครับเสร็จแล้วให้ทำการเพิ่มเพื่อนช่อง Mefong Channel นะครับผมแล้วก็กดไปที่คำว่าแชทนะฮะ อ่าโอเค นี่คือรายการที่พี่เคยแจกนะจริงๆแจกเยอะกว่านี้มากนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นไลน์ใหม่ ของโทรศัพท์ของพี่นะไลน์ส่วนตัวพี่เป็นไลน์ใหม่นะแต่ว่าไลน์ Mefong Channel คือไลน์เดิมนะไม่เคยเปลี่ยน โอเคแล้วก็ในไลน์นี้เนี่ยพี่จะทำไว้สำหรับการแจก truemoney wallet เท่านั้นนะครับน้องๆ <laughs> วันนี้มีน้องคนนึงทักมาบอกว่าพี่ผมนึกว่าเข้ามาในไลน์จะแจกสูตรบาคาร่านะครับต้องบอกตรงๆว่าบาคาร่านี่พี่ไม่มีสูตรนะครับน้องๆพี่ไม่ได้เล่นบาคาร่านะฮะโอเคครับ รหัสสำหรับการแจก truemoney wallet ในวันนี้ให้พิมพ์ไปว่ามี ฟอง แจก นะพิมพ์แบบนี้นะครับมีฟองแจกนะ กดส่งไป ลิงก์จะเด้งออกมาสำหรับใครที่พิมพ์ไม่ถูกนะครับมันก็จะเป็นแบบอื่นเด้งขึ้นมาโดยที่ไม่มีลิงก์นะครับทุกคนหรือบางคนพิมพ์ถูกนะฮะแต่ว่าลิงก์ไม่ออกมานะต้องบอกน้องเลยว่าในช่วงที่คนเข้าร่วมกิจกรรมไม่เยอะนะครับระบบ ไลน์ โอ เอ เนี่ยมันค่อนข้างจะเอ๋อนะมันก็เลยทำให้ ลิงก์ไม่ออกมานะครับน้องๆก็ต้องรอประมาณสักสิบวินาทีนะฮะแล้วลองกดใหม่นะฮะกดย้ำๆนะครับน้องๆไม่ต้องขออภัยนะถ้าเกิดใครกดย้ำๆแล้วลิงก์ยังไม่ออกมาพิมพ์ถูกต้องเป๊ะๆก็ยังไม่ออกมานี่ต้องขออภัยด้วยนะฮะพี่ไม่รู้จะแก้ไขยังไงจริงๆนะเพราะว่าเป็นที่ระบบของ ไลน์ โอ เอ นะครับผมก็เดี๋ยวรอร่วมกิจกรรมในคลิปต่อๆไปนะครับเพราะว่าพี่แจกบ่อยแน่นอนนะครับทุกคนอ่ะโอเคเมื่อมาถึงตรงนี้แล้วนะครับให้กดไปที่ลิงก์นะฮะ เสร็จแล้วมันจะมีเอ่อให้กรอกเบอร์โทรศัพท์นะครับอ่ะ น้องก็กรอกเบอร์ของน้องเข้าไปนะเบอร์อะไรก็ได้นะใส่เข้าไปเลยฮะเบอร์ของน้องเองที่ผูกกับ truemoney wallet นะแล้วน้องก็ทำการกดตกลงนะระบบ truemoney wallet ก็จะทำการสุ่มให้น้องนะครับว่าน้องจะได้กี่ truemoney wallet นะแล้วแต่นะฮะบางคนได้หนึ่ง truemoney wallet ก็มีนะเออส่วนใหญ่ได้หนึ่งซะเยอะนะฮะบางคนก็ได้สิบ truemoney wallet ก็มีบางคนได้ยี่สิบก็มีนะฮะอันนี้แล้วแต่ดวงจริงๆนะครับน้องๆพี่ก็ไม่ได้เป็นคนกำหนดนะฮะ โอเคครับผมแล้วก็คลิปแจก truemoney wallet นะพี่จะแจกประมาณช่วงสองทุ่มนะฮะเนื่องจากว่าสามทุ่มเนี่ยมันดึกไปนะยี่สิบเอ็ดนาฬิกามันดึกไปจะแจกตอนยี่สิบนาฬิกา ทุกๆครั้งที่มีการแจกนะครับขออนุญาตเปลี่ยนเวลาแล้วกันนะเออมีน้องๆบอกว่าเฮ้ยพี่แจกไม่ตรงเวลาเลยผมมาไม่ทันอะไรเงี้ย ก็คืออย่างว่านะครับ เอ่อเพราะว่าหลายคนติดภารกิจไม่เหมือนกันนะพี่ไม่อยากให้น้องๆนอนดึกด้วยโอเคนะครับผมสองทุ่มนะถ้าเกิดว่าพี่ประกาศแจก truemoney wallet ก็คือเป็นอันรู้กันนะครับว่าแจกตอนยี่สิบนาฬิกานะครับผมโอเคครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับกับ Mefong Channel ฝากน้องๆดูคลิปนี้ให้จบเลยนะครับผมไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ